ฝึกทำกันนะครับนะนั่นก็คือ สมมติว่าอ่ะไม่เอาตัวอย่างนี้ก่อนแล้วกัน นะเราจะมีตัวอย่างให้ทำสักสองประมาณสักสี่ข้อห้าข้อนะครับน้องฝึกนะ พวกเราสามารถทำโจทย์ตัวอย่างนะ ถ้าเห็นเรื่องแก๊สปั๊บนะเปิดโจทย์ขึ้นมาทำเลยนะครับนะสามารถทำได้แล้วนะครับตอนนี้สามารถทำได้แล้วโจทย์จะยากแค่ไหนก็คิดว่าทำได้แล้วนะครับนะมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับตั้งแต่เราสอนออนไลน์ ล่วงหน้าแล้วก็สอนปกติแล้วครูยังมาสรุปสรุปเป็น วิดีโอให้อีกนะครับหวังว่า คงจะพอให้พวกเรามีความสามารถในการทำฝึกทำโจทย์ข้อสอบต่างๆได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นข้อสอบระดับยากแค่ไหนก็คิดว่าพอทำได้นะมันอาจจะยาก บางข้ออาจจะยากอาจจะต้องใช้พื้นฐานความรู้ม สี่ อะไรมาผสมอะไรเงี้ยนะครับนะก็ลองดูพิจารณาจากโจทย์นะครับพิจารณาจากโจทย์เอาแต่ถ้าเป็นเนื้อหาเรื่องแก๊สแล้วครูคิดว่าครูให้แบบ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับนะมาดูตัวอย่างนี้ลองอ่านโจทย์พร้อมๆกันเลยนะแก๊สไนโตรเจน แก๊สไนโตรเจนแน่นอนต้องเป็นแก๊สจริงถูกไหม มันเป็นแก๊สไนโตรเจนมันเป็นแก๊สจริงๆนะครับเนี่ยอันนี้ครูย้ำตลอดนะว่าแก๊สจริงคือแก๊สที่มีสูตรเห็นไหมมันมีสูตรของมันนะครับ เอ็น สอง นะครับนะจำนวนสิบ ดี เอ็ม กำลังสามก็คือสิบลิตรถูกไหมอันนี้คือสิบลิตร สิบลิตรก็คือ ลิตรก็คืออะไรครับ V ใช่ไหมนี่คือบอก V มา V คือสิบ ที่อุณหภูมิยี่สิบห้าองศา C อุณหภูมิยี่สิบห้าองศา C เนี่ยเราไม่เคยใช้เราต้องเอาอะไรมาบวกเข้าครับสองเจ็ดสามบวกเข้าไปเพราะนั้นตรงนี้ออกมาเป็นสองเก้าแปดอย่าลืมนะตรงนี้คือให้ระวังเลย เพราะนั้นอุณหภูมิองศา C ห้ามใช้เด็ดขาดนะครับนะต้องเป็นสองเก้าแปดนะเอามาบวกกันที่ความดันเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอด ความดันตรงนี้เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอดซึ่งมันก็คือหนึ่ง เอ ที เอ็ม ถูกไหมหนึ่ง เอ ที เอ็ม ความดันก็คือหนึ่ง เอ ที เอ็ม เขาถามว่าจะมีกี่โมล จะมีกี่โมเลกุล สังเกตโจทย์ไหมครับโจทย์ข้อนี้พูดถึงปริมาตรกี่ครั้งครับ พูดถึงปริมาตรครั้งเดียว อุณหภูมิครั้งเดียวความดันครั้งเดียว ทุกอย่างในโจทย์ข้อนี้พูด แค่อย่างละครั้งเพราะนั้นสูตรสูตรอย่างละครั้งมีอันเดียวคือสูตรนี้ครับนะสูตรนี้ก็คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เห็นไหมครับถ้าอ่านโจทย์แล้วเจอเจออะไรเจอทุกอย่างอย่างละครั้งจบเนี่ยไม่พูดถึงครั้งที่สองจะเป็นยังไงเช่นความดันครั้งที่สองเป็นไงอุณหภูมิครั้งที่สองเป็นไงเนี่ย ก็สั่งใช้สูตรนี้สูตรเดียวไปเลยนะครับนะโอเคไหมทีนี้เราก็ลองมาแทนค่าไปสูตรนี้ความดันต้องเป็น เอ ที เอ็ม นะลูกนะ ความดันต้องเป็น เอ ที เอ็ม เพราะนั้นบางคนอาจจะพลาดเอาเจ็ดร้อยหกสิบมาใช้เราต้องเปลี่ยนเป็น เอ ที เอ็ม ก่อน ปริมาตรเป็นสิบลิตรอันนี้ใช้ได้เลยสิบลิตรนะสิบลิตร ค่า R อุณหภูมิคือสองเก้าแปดนะต้องเป็นสองเก้าแปดค่า R คือค่าคงที่คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะบอกแล้วหรือถ้าต้องถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขเราใช้ศูนย์แปดพอแต่ถ้ามีเครื่องคิดเลขใช้สองเข้าไปด้วยนะศูนย์แปดสองโอเคนะ นี่คือจำนวนโมลเห็นไหมเขาถามหากี่โมล ได้แล้วเพราะนั้นเราแทนค่าเลยไหมเนี่ยข้อนี้ไม่มีอะไรเลยบอกมาตรงๆแบบจริงใจมากเลยนะครับไม่มีอะไรอ้อมค้อมเลยนะครับเพราะนั้นเราก็แทนไปความดันเจ็ดร้อยหกสิบก็คือหนึ่ง เอ ที เอ็ม อย่าลืมนะ เราต้องใช้หนึ่ง เอ ที เอ็ม ใช้มิลลิเมตรประหลอดไม่ได้นะครับนะ ปริมาตรคืออะไรครับสิบ สิบ ดี เอ็ม กำลังสามก็คือสิบลิตรอ่าเพราะนั้นปริมาตรสิบลิตรอ่าใส่เข้าไป บางทีถ้าเราใส่หน่วยด้วยเราก็จะคุ้นเคยกับหน่วยเนาะจำนวนโมลก็คือ N กดตามถามมา R คืออะไรครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด โอเคไหมอุณหภูมิคือ สองเก้าแปด เห็นไหมครับติดตัวไหนครับ ตัว N ตัวเดียว เราก็ย้ายไอ้สองตัวนี้ไอ้คู่นี้ย้ายไปทำไมครับย้ายลงมาทำไมครับย้ายมาฝั่งนี้ใช่ไหม ก็เอาลงไปทำไมครับเอาลงไปหาร หารปุ๊บก็จะได้คำตอบเป็น n ออกมา นั่นคือ n ตอบเท่าไหร่ครับ n ก็จะมีค่าเท่ากับ n นะครับ หนึ่งคูณด้วยสิบใช่ไหมหนึ่งคูณสิบหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณด้วย สองเก้าแปด ถ้าสมมติเรากดเครื่องคิดเลขออกมาปั๊บเราจะตอบว่า ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นี่คือคำตอบ โอเคไหม เสร็จแล้วนะครับนะนี่คือจำนวนโมลทีนี้ก็ถามหาว่ามีกี่โมเลกุลเอาละโมเลกุล เพราะนั้นเรามีสูตรว่าจำนวนโมล ขอตรงนี้กันแล้วกันนะเท่ากับจำนวนโมเลกุล หารด้วยอะโวกาโดคืออะไรครับ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ใช่ไหม นี่คือหาจำนวนโมลโมเลกุลเท่ากับหารด้วยอะโวกาโดเพราะนั้นเมื่อเราทราบโมลเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เราก็เอาตัวนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็ย้าย หกจุดศูนย์สอง ขึ้นไปคูณก็จะกลายเป็นโมเลกุลออกมาเพราะนั้นโมเลกุลตอบเท่าไหร่ครับก็ตอบเท่ากับ คำตอบโมเลกุลนะก็จะได้เอาขอตรงนี้กันแล้วเพราะนั้นโมเลกุลจึงเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง คูณด้วยอะโวกาโด ศูนย์จุดหกสอง หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม เพราะนั้นคำตอบ หกสี่ยี่สิบสี่นะตอบประมาณ สองจุดสี่ อย่างนี้เนี่ยคำตอบ เห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าใจสูตรแล้วก็รู้ที่มาที่ไปของแต่ละตัวเนี่ย โจทย์เรื่องแก๊สนี่จะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับนะ บางครั้งเนี่ยอ่านโจทย์ปั๊บ keyword ของมันแต่ละตัวนี่ นะขีดไว้ขีดไว้ขีดไว้นะตัวไหนไม่รู้อาหา ตัวไหนที่โจทย์ไม่บอกนะก็ไม่ต้องเอามาใช้หรือถ้าโจทย์ไม่ถามก็คือตัดทิ้งไปเลยอย่างที่ครูบอกไปนะครับนะถ้ามีสองสภาวะสภาวะที่หนึ่งเท่านี้สภาวะที่สองตัวนี้ นะถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่พูดถึงอะไรแปลว่าสภาวะนั้นไม่มีก็ตัดทิ้งไป มันก็จะง่ายนะครับอ่ะทีนี้ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะอันนี้ลองฝึกโจทย์ทำเนาะตัวอย่างนี้ลองดู อ่าเป็นการฝึกทบทวนเรื่องราวทั้งหมดที่เราเรียนผ่านไปเนี่ย อ่ามาดูแก๊สออกซิเจน อันนี้เป็นแก๊สออกซิเจนนะครับเพราะนั้นออกซิเจนนี่เป็นก๊าซจริงแน่นอนนะออกซิเจนก๊าซจริง จำนวนเก้าสิบหกกรัม แสดงว่าบอกน้ำหนักมาบอกน้ำหนักมา สูตรที่เกี่ยวกับน้ำหนักเนี่ย มีไหมนะมันก็เกี่ยวกับโมลใช่ไหมน้ำหนักต้องเกี่ยวกับโมล มาดูต่อไปก่อนนะมีปริมาตร หกสิบเจ็ดจุดสอง ลิตรนะ ดี เอ็ม กำลังสามก็คือลิตรนะนี่ แสดงอันนี้ก็คือ V ตัวที่หนึ่งโผล่มาแล้ว V ตัวที่หนึ่งโผล่มาแล้ว อันไหนเจอก่อนเรียก วี หนึ่ง เลยนะ อุณหภูมิที่สองอุณหภูมิที่สองร้อยเจ็ดสิบสามเคลวิน อุณหภูมิโผล่มาแล้วอันนี้เป็นเคลวินเลยต้องเปลี่ยนไหมครับไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้ก็เป็น ที หนึ่ง อุณหภูมิโผล่มาครั้งแรกก็เรียก ที หนึ่ง ความดันคือ เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอดบอกความดันมาบอกตัว P มาเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรบอกความดันนี้ก็โผล่มาครั้งแรกก็เรียกว่า พี หนึ่ง ณตอนนี้คือมีทั้ง วี หนึ่ง ที หนึ่ง และก็ พี หนึ่ง ของแก๊สเก้าสิบหก อันนี้เลขหกนะครับเก้าสิบหกกรัม แต่มาดูอ่านโจทย์ต่อสิครับก็ถามว่า แล้วแก๊สออกซิเจน หนึ่งจุดหก กรัมจะมีปริมาตรเท่าใด แสดงอันนี้มีปริมาตรโผล่มาแล้วอันนี้คือเรียกว่าปริมาตร V อะไรครับ วี สอง ถูกไหมเพราะว่า วี หนึ่ง มันปริมาตรคำแรกเจอข้างบนแล้วทีนี้ปริมาตรคำหลังก็เป็น วี สอง ที่อุณหภูมิ อันนี้ก็คือ T อะไรครับ ที สอง และความดันเดิมอ้าว ถ้าความดันเดิมอันนี้ก็จะต้องเป็น ที หนึ่ง เหมือนเดิมไหม ที หนึ่ง ความดันก็เดิมก็คือต้องเป็นอะไรครับ พี หนึ่ง เหมือนเดิมเพราะนั้นถ้าอะไรเหมือนเดิมก็ไม่ต้องคิดถูกไหมครับ ดังนั้นก็เหลือเพียงแค่อะไรครับ ลูกจำได้ไหมครับว่าที่อุณหภูมิและความดันเท่าเดิมหรือความดันคงที่เนี่ยคำว่าคำเดิมเนี่ย คำว่าเดิมนี่หมายถึงคงที่นะครับนะก็คือไม่เปลี่ยนนะ มันอันอันเดิมอะนะครับนะเพราะนั้นเช่นอุณหภูมิยี่สิบองศา แล้วก็ผ่านไปก็ยี่สิบองศาเดิมอ่ะก็แสดงว่าอุณหภูมิคงที่ถูกไหมเพราะนั้นตรงนี้เราก็จับประเด็นได้ว่าอุณหภูมิและความดันคงที่ ที่อุณหภูมิและความดันคงที่มันคือกฎของใครครับ กฎของ อาโวกาโดอาสระอาก็มีบางทีก็ไม่มีนะครับเนี่ยอาโวกาโด เพราะนั้นตำราแต่ละเล่มเนี่ย บางเขียนก็เขียนอะโวกาโดนะเพราะเวลาเขียนทับศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเขียนว่าอะโว อากาโดนะ อะโวกาโดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอะโวกาโด นะเป็นกฎของอะโวกาโดกฎอะโวกาโดมีว่ายังไงครับก็คือ วี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน เอ็น สอง แค่นั้นเองจบไหมเนี่ย จบเลยข้อนี้นะครับนะถ้าเราจำสูตรได้นะครับ วี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน N อันนี้คือจำนวนโมลแต่โจทย์บอกให้เป็นกรัมมาเพราะนั้นเราสามารถเปลี่ยนเก้าสิบหกกรัมให้เป็นกี่โมลได้ไหมครับเพราะนั้น เรามาดูเลย เอ็น หนึ่ง ในเมื่อ เอ็น หนึ่ง เท่ากับเก้าสิบหกกรัม เก้าสิบหกหารด้วยอะไรครับหารด้วยออกซิเจนออกซิเจนสองตัว โมเลกุลรวมกันเท่าไหร่ครับ O บวก O O บวก O ก็คือ สิบหกบวกสิบหกใช่ไหม ก็คือสามสิบสอง ตรงนี้เราได้แล้วได้จำนวนโมลออกมาแล้ว เก้าสิบหกหารด้วยสามสิบสองนะครับลองดูซิว่าคำตอบจะเป็นเท่าไหร่นะครับเก้าสิบหกหารด้วยสามสิบสอง คำตอบก็คือสามใช่ไหมอันนี้คือสามโมล เข้าใจไหมครับเนี่ยเราเพราะว่าในสูตรนี้มันต้องใช้ อ่าเป็นโมลใช่ไหมอะโวกาโดเนี่ยก็คือ วี หนึ่ง หาร เอ็น หนึ่ง ต่อไปมาดูแล้วถ้าเกิดแก๊สออกซิเจนเหลือแค่ หนึ่งจุดหก กรัมแสดงว่าตอนนี้จะนี้ หนึ่งจุดหก กรัมแสดงว่าจำนวนโมลเปลี่ยนไปไหมโมลเปลี่ยนไปก็ต้องเป็นโมลสองก็คือ หนึ่งจุดหก หารด้วย สามสิบสอง เหมือนเดิมนะเพราะว่ามันแก๊สชนิดเดียวกัน ก็กลายเป็นอะไรครับ หนึ่งจุดหก หารสามสิบสอง ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหก หารสามสิบสอง ได้ค่าออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถูกไหมได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่า โอเคยังครับอ่าลองดูทบทวนดีๆนะสูตรนี้อุณหภูมิและความดันคงที่มันคือกฎของอะโวกาโด นั่นคือ V หาร V หาร N เท่ากับ V หาร N แต่ว่าถ้า N ข้างหน้า N ซ้ายเรียกว่า เอ็น หนึ่ง N ทั N ข้างหลังก็เรียกว่าครั้งที่สองอันนี้คือครั้งหนึ่งนะครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งกับครั้งสอง ต้องเท่ากันก็คือตัวมันเท่ากับตัวมันนั่นแหละแต่ว่ามันมันก็คือเรียกว่าครั้งหนึ่งกับครั้งสองนะครับแล้วก็เพราะนั้นทางหน้าก็เรียกว่าหนึ่งทางหลังก็เรียกว่าสองนะเพราะนั้นจะได้ไม่สับสนเพราะนั้นหา เอ็น สองได้แล้ว ตอนนี้เรามาดูที่ ปริมาตรสิ ปริมาตรหนึ่งให้มาเท่าไหร่ครับ หกสิบเจ็ดจุดสอง เอาแทนค่าได้ไหมครับ หกสิบเจ็ดจุดสอง ลองสมมตินะแทนค่าไป หารด้วยอะไรครับหารด้วย เอ็น หนึ่ง คือ
หกสิบเจ็ด หารด้วยสามเท่ากับ วี สอง ไม่รู้แต่ว่า N ล่างก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า เพราะนั้น วี สอง ก็ย้ายตัวนี้ขึ้นไปนะครับยืดขึ้นไปคูณก็คำตอบคือ หกสิบเจ็ดจุดสอง คูณด้วย ศูนย์ คูณด้วย ศูนย์ จุดอะไรครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็หารด้วยอะไรครับหารด้วยสามคำตอบก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ได้คำตอบมาตรงพอดีนะ
อันนี้คือคำตอบ โอเคไหมนี่คือกฎของอะโวคาโด เห็นไหมครับนะมันน่าจะ พอ สามารถ ทำโจทย์ได้นะลูกนะ กฎอะโวคาโด วี หนึ่ง หาร เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง หาร เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง เริ่มจาก เก้าสิบหก กรัมหารด้วย สามสิบสอง เลข สามสิบสอง มาจากแล้ว โอ สอง โอ ใช่ไหมนี่มันคือ โอ สอง โอ โอ สอง ก็คือ O บวก O แล้ว O แต่ละ O ก็คือหนักเท่าไหร่ครับ O แต่ละ O ก็คือหนัก สิบหก วันนั้น สิบหก บวกกับ สิบหก ก็เป็น สามสิบสอง อ่าเห็นไหมแค่นี้เองนะครับนะเพราะนั้นก็เอา สามสิบสอง มาหาร อันนี้ความรู้มสมัยม สี่ เลยนะครับเนี่ยความรู้สมัยม สี่ ที่เรามาเรียนกันอ่า ระดับนะระดับมหาลัยก็ยังต้องใช้ความรู้เดิมๆนะครับนะ โอเคไหม นะ เอ็น สอง ก็คือ หนึ่งจุดหก กรัมมา หนึ่งจุดหก กรัมเห็นไหมให้มา หนึ่งจุดหก กรัม
ให้มา หนึ่งจุดหก กรัม หนึ่งกรัมก็หารด้วยอะไรครับหารด้วย สามสิบสองเหมือนเดิมก็ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ได้มาเป็น ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็ย้ายข้างหา วี สอง แค่นี้
ก็เป็นว่าจบเรื่องของ ปริมาณ เรื่องของกฎอะโวคาโดนะอันนี้ตัวอย่างกฎอะโวคาโด